ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ ชาวนาจังหวัดอุดรธานียิ้มออก เขาขอบคุณทหารในมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ หลังจากได้รับเงินในโครงการรับจำนำข้าว ชาวนาในจังหวัดอุดรธานีจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน ได้เดินทางมาขอบคุณทหารที่ซอยเหลือในการจ่ายเงินชาวนาที่เดือดร้อน ในโครงการรับจำนำข้าวโดยมีพลตรีสิทธิจันทร์สมบูรณ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ พลตำรวจตรีบุญลือก่อบางยาง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี นายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้ตัวแทนกลุ่มชาวนาจาก ยี่สิบ อำเภอได้ถือป้ายระบุข้อความว่า ขอขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติ ในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวนา ในโครงการรับจำนำข้าวพร้อมกับมอบดอกไม้ให้ทหารและถ่ายรูปร่วมกัน โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความยินดี จากนั้นตัวแทนภาครัฐและเอกชนได้มอบอาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่มและเครื่องดื่มชูกำลัง ให้ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยภายในจังหวัดอุดรธานี แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮ้อนอุดร เบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน